วันนี้เรามาเที่ยวทะลอยเฮ้ยทะเลเฮ้ยถูกแล้ว คือวันเนี้ย เรามีอะไรจะบอกเว้ย ทุกคนรู้ใช่ไหม ว่าพ่อแม่ คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่ ทำไมเราต้องเดี่ยวกับพ่อแม่วะ บอกพ่อ เดี๋ยวจะเล่นโซเชียลน้อยลง เดี๋ยวจะโทรศัพท์น้อยลงเดี๋ยวจะ Facebook น้อยลงเดี๋ยวจะไลน์น้อยลง ไลน์เข้าอีกแล้ว แล้วไงอ่ะ เวลาอยู่กับพ่อ ก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่ดี เนี่ยพ่อเราเอง เราจำได้นะเว้ยว่าตอนเด็กๆอ่ะ พ่อชอบพาเรามาเที่ยวทะเล ผมเคยตั้งใจว่า เดี๋ยวจะพาพ่อมาเที่ยวทะเล เหมือนที่พ่อเคยพาผมมาตอนเด็กๆ ทำไมกับพ่อแม่ต้องมีคำว่าเดี๋ยวด้วยวะ พ่อ ผมพาพ่อมาทะเลแล้วนะครับ
กัปตัน ไปซื้อน้ำแข็งให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวพ่อ อัดคลิปอยู่
ยังจะเดี๋ยวอีก เพิ่งบอกคนอื่นว่าไม่ให้เดี๋ยวไม่ใช่เหรอ ไปเลย ลุก ให้ว่องเลย กับพ่อแม่ไม่มีคำว่าเดี๋ยว เปลี่ยนเดี๋ยวของคุณให้เป็นเดี๋ยวนี้เถอะครับ